ผมบอกท่านจดเลยนะครับ หนทางที่ดีที่สุด ที่ ท่านจะได้ในสิ่งที่ท่านต้องการ คือการช่วยให้คนที่อยู่ตรงข้ามกับท่านได้ในสิ่งที่เขาต้องการ ประโยคนี้เนี่ยมันไม่อยู่ในความคิดเลย และผมคิดว่าอันนี้ก็เอา ไปประยุกต์ ตอบ กับเรื่องเศรษฐกิจได้เช่นเดียวกัน คุณอยากให้เศรษฐกิจเติบโตคือกลุ่ม ผู้ประกอบการโดยเฉพาะรายใหญ่ ได้ ถ้าคุณจะได้อันนั้นคุณต้องมาถามว่าแล้วประชาชนจะทำยังไงให้เขาได้ เช่นเขามีรายได้มากขึ้น เขามีขีดความสามารถในการที่จะทำงานมากขึ้นเขามีทักษะฝีมือแรงงานสูงขึ้นเขามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีขึ้นเขามีการศึกษาดีขึ้น แต่วันนี้เนี่ยเราทำข้างเดียว นะครับอีกข้างหนึ่งเราทำน้อยมากเพราะฉะนั้นมันจึงทำให้สภาวะความไม่สมดุลเนี่ย มันยังไม่ดีขึ้น ผมคิดว่าไม่ช่วยนะครับ ตรงนี้อาจจะบอกว่าผมพูดเร็วเกินไป แต่ไม่เป็นไรครับรออีก1 ปี แล้วรัฐธรรมนูญกลับมานะครับเพราะว่าในมาตรา ทั้งหลายเนี่ยนะครับที่อภิปรายกันมาเนี่ย291แล้ว มันก็เห็นชัดเจนว่าประเด็นที่ต้องการจะแก้นี่มันมีไม่กี่ประเด็น และไอ้เรื่องเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของประชาชนโดยส่วนรวม ผมไม่ต้องพูดละเดี๋ยวเพราะว่าถ้าพูดไปก็จะบอกว่า โจมตีอะไรต่างๆมันไม่ใช่แต่ข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรผมหวังว่าผมจะผิด นะครับถ้าผมผิดผมจะไม่เสียใจเลย และผมจะดีใจด้วยซ้ำไปว่าผมเข้าใจผิด จริงๆแล้วการรัฐธรรมนูญคราวนี้เพื่อประโยชน์ประชาชนจริงๆนะครับไอ้ตรงนี้ต่างหาก ที่ผมคิดว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวรอเวลาแล้วดูกันว่าจะเป็นอย่างไร